สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel Fishing GigGok นะครับ วันนี้ก็ยังคงเป็นการพานานะมาตกหมึกที่สะพานปลาบางสะพานนะครับ หลังจากที่หยุดไปสักหลายวันครับ ก็ได้ข่าวว่ามีนานะได้หมึกไซส์สวยอยู่
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยตัวสวยเลยแล้ว
สองสามทีอ่ะ นึกว่าติดอ้วน อ๋อนึกว่าติดอ้วนดึง ทำสายหย่นด้วยเนี่ย ครึ่งโลได้ไหม
ดังหนังเนี่ย
ตรงนี้ สองตัวเลย
ถ่ายรูปไปเพื่อนดูหน่อยดิ
เนี่ยวันนั้นน่ะได้ตัวเดียวตั้งแต่บ่าย ยันทุ่ม ผมบอกแล้วมันไม่ใช่เป็นวันของเรา
แล้วมันแล้วแต่วัน
ใช่ถ้าเกิดมันเป็นวันของเราเดี๋ยวเราก็ได้ใช่ไหมอย่าไปเครียดตรงนั้น
ตัวเกือบครึ่งโล
ชงเกเห็นในแนนมันโทรมาบอกเขาใสสวยงั้นเลย ได้กันทุกคน ไม่มีคนไหนที่ไม่ได้เลยนะ ตัวน้อยๆยังได้เลย <laughs> บางว่าเป็นมาฝูงใหญ่
<laughs> โอ้เสียดายว่ะไม่ได้มา
นั่นมาฝูงใหญ่นะเห็นแล้วเมื่อกี้ขับรถผ่านเรียกไม่ทัน
วันนี้ มาเลยมาพวงกุ้งมาด้วยต้องแวะซื้อตัวนี่
โอ้โห เจออะไรเจ๊เว ผมใช้ตัวสีทอง
เหลืออยู่สีนี้กับสีอะไรนะลายปานิโมก็เลยลองสีนี้ดูก่อน
อ๋อ
โชว์หน่อยดิเอาลงคลิปหน่อย
ดูดิ
เอาตัวสวยเลย ไม่เอาเอาตัวใหม่เลยตัวนี้ไม่เอา
<laughs> ก็เหมือนไม่ขึ้นมา ขนาดตัวนี้ขึ้นมาเหมือนติดอวนเลย โยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายไม่ยอมหลุด โอ้ว่าขาดแน่เลยลองดึง พอดึงขึ้นมา
ไม่ตอนแรกมันทื่อๆอ่ะมันไม่ดึง
มันทื่อๆมันเหมือนติดอวนอ่ะ เหมือนติดอวนแล้วก็ โยกซ้ายโยกขวามันก็ยอมนั่น เลยตัดสินใจดึงให้ขาดไปเลยดึงขึ้นมาโอ้โห
<laughs> นี่เกือบแล้วไหมล่ะนะอะไรไม่รู้
เชือก
เดี๋ยว ไม่หลุดด้วย ยิงพัน มาแล้วครับตัวแรก รอตั้งนาน มาสักที ถึงจะไซส์ไม่ใหญ่มากแต่ก็ ขวัญถุงครับเอาไว้ก่อน <laughs> แม่ ของเขาได้กัน ตัว ขนาด 3-4 ตัวโลของเรานี่20 ตัวโล ตัวที่2มาติดๆครับ แต่ว่าไซส์เดียวกันเลย <laughs> ดูว่า กอดมาอย่างแน่น ถือว่า ใช้งานได้ดีอยู่ครับแจ็คเวย์วันนี้ใช้สีชมพู น่าจะเป็นรุ่นเก่าไม่ใช่รุ่นท้องรุ้งแต่ก็ใช้งานได้ดีครับ หลอกล่อหมึกได้ผลนี้ก็โอเคละ พลาดครับพลาด ไม่แน่ใจว่าใช้หมึกหรือเปล่าก็เลย ดึงเบาๆมันเลย หลุดไปได้ หนีไปเลย น่าจะไซส์ไม่ใหญ่ครับเมื่อกี้ ไซส์เดียวกับ ตอนแรกที่ได้มา มันจับแบบ ระแวงระแวง วันนี้ถือว่าแมวนะครับ ได้มา2หน่วย <laughs> 2หน่วยแน่นอน รอลุ้นอยู่ครับว่าจะได้ไซส์สวยๆบ้างหรือเปล่า ยังกับปลาต่อตึบ ดึงสายสะดุ้งเลย คืออะไร หมึกเหรอ หมึกแยบเหรอ ใช่เหรอ ใช่ครับแสดงว่าเมื่อกี้ใช่ ช่วงนี้เก็บหมดครับ ไซส์เดียวกับเมื่อกี้เลย เนี่ยตาหนึ่ง
เออ ไซส์นั้นก็โอเคอยู่
เอาไปต้มหวาน
ก็มาม่าได้อยู่
น่าจะเป็นตัวนี้แหละครับที่เมื่อกี้แยบมาตึบเลย แยบมาแบบสาย สะดุ้งเลย ไซส์นี้อร่อยครับไม่เหนียว เอาไปใส่มาม่าก็ได้ต้มหวานก็ได้ อ้าว ยังไม่มืดเลยไปไหน
ออกแล้วไม่รู้เป็นนานแล้ว
ยังไม่ทุ่มเลย
ใกล้แล้ว
โอ้ยช่วงนี้เรากินดี
ช่วงนี้ไม่ไหวแล้ว
<laughs> อ้วนแล้วสิเขาอ้วนแล้ววันนี้โอ้โห โลกว่า เริ่มมืดแล้วครับสงสัยวันนี้จะได้แค่3หน่วย <laughs> อีก สักตัว2ตัวนะ อย่างน้อยๆก็ให้พอใส่มาม่าก่อน รู้สึกมั่นใจ ในที่สุดครับเฮ้ยความพยายามเราก็เป็นผลสำเร็จครับ มาอีกหนึ่งตัวไซส์เดียวกันหมด เล็กใหญ่นับหนึ่งครับช่วงนี้แต่ไซส์ที่น้าๆเขาได้กันนี่โอ้โห 4-5 ตัวโลไซส์สวยๆทั้งนั้นเลย
หลังจากนี้ก็ยังคงได้อยู่นะครับ ก็นานๆตัว แต่ว่ามืดแล้วครับ พอดีไม่ได้เตรียมไฟมาด้วย ก็เลยไม่สามารถถ่ายให้นาๆดูได้ เอาไว้วันหลังครับ สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากนากดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ